ขอประทานอภัยเพคะ
ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ
พวกนั้นไม่น่าจะกินจริงหรอก
นั่นสิ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เอ้ยยอม
เป็นภาพที่น่าดูนะเพคะ แล้วหล่อนก็ไม่ต้องตามไปหรอกนะ พระมเหสีแสงจันทร์รับสั่งให้มาทำไม่ได้ให้ไปกิน จงสำเนียกตัวเองไว้ด้วยนะ
นี่นางคุณเท้าพูดอย่างนี้ได้ยังไงนี่พระมเหสีนะ
กลิ่นไม่เป็นไรจ้ะ
นางเป็นเพียงแค่เด็กบ้านนอกคอกนา ฉันไม่มีวันนับถือแกหรอก จะไปนั่งกินระดับเดียวกันได้ยังไง นางคังคกลงจากวอไปซะ
ขอสักหมัดเธอว่ะเอาเลยแกเปิดฉันตามอ่ะ
ปล่อยให้เขากินไปเถอะจ้ะ เอ้ยไม่อยากมีเรื่องกับใคร
ป่านนี้คงปี๊ดแตกไม่นานก็คงมาเหวี่ยงใส่พวกเราแน่ๆเพคะ เก่งแต่เรื่องตำน้ำพริกในครัวก็ให้อยู่ในครัวไปเถอะนางชั้นต่ำ <laughs> เวยเถอะเพคะ
จ้ะ
คงคิดว่าพวกเราจะร่วมโต๊ะอาหารด้วย <laughs> ไม่ใช่ฉันแล้วล่ะคนหนึ่ง น่าสมเพช รสชาติก็ใช้ได้นะเพคะ
อืม
นางชาวบ้านชั้นต่ำ
มันมันแกล้งเรา
มาลีไปเอากระโถนมา
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง